เราคือทหารผ่านศึก จับสาตาวุธพิทักษ์ไทย ยามศึกปกป้องอธิปไตยด้วยชีวิตร่างกายไม่อานาทร
สี่ปีเนี่ยผมก็อยู่ในพื้นที่นั่นเลยหลังจากนั้นปุ๊บย้ายมาเป็นมาสังกัดกอรมนภาคสอง อยู่ที่ค่ายสุรนารีนครราชสีมายี่สิบแปดมาผมก็ก็ไปร่วมป้องกันประเทศมาเป็นเหตุการณ์สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ละก็ในปีสี่เจ็ดปล้นปืนปีสี่แปดผมก็ลงไปไปอยู่นั้นเจ็ดปีวันพรุ่งนี้ตุลาเนี่ยวันที่สามสิบผมยังปิดล้อมตรวจค้นอยู่เลย
สำหรับร้อยตรีพีรศักดิ์การออกปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนแต่ละครั้งเกิดจากความสมัครใจ เพราะท่านคิดอยู่เสมอว่า หน้าที่ของทหารคือการปกป้องอธิปไตย ใครจะมารุกรานหรือทำลายความมั่นคงของชาติลงไม่ได้ เมื่อหัวหน้าครอบครัวที่เป็นทหารมีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว คนที่อยู่ข้างหลังซึ่งเป็นคนในครอบครัวก็จะต้องมีความเข้มแข็ง และมีความเสียสละที่มากกว่าครับ
ความรู้สึกตอนนั้นนะที่การลุกล้มเนี่ยไม่มีไม่มีคำว่าถอยอะคำว่าเสียสละนะมันเสียสละตรงไหนคือยังคิดยังคิดหน้าที่เรา ประเทศเราไม่คิดว่าเอ้ยมันจะไปแล้วตายหรือเปล่าไม่ไม่ได้คิดเลยแม้แต่นิดเดียวครอบครัวเขาคือแฟนผมน่ะเขาเป็นคนที่เข้มแข็งคนหนึ่งชีวิตผมไม่ไม่เคยเป็นไม่เคยบาดเจ็บแล้วก็ไม่เคยแม้แต่โรคมาลาเรียก็ไม่เป็นเขาสนับสนุนเราใจเราเกินร้อยเกินแล้วก็เกิดความมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยตรีพีรศักดิ์อาจจะโชคดีที่สามารถดำรงตนให้รอดพ้นจากความสูญเสีย และมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมาจนถึงปัจจุบัน สามารถนำทักษะความสามารถทางด้านการทหารมาใช้ในการประกอบอาชีพหลังเกษียณได้ แม้ว่าจะเป็นอาชีพที่หลายคนนั้นมองข้าม แต่ร้อยตรีพีรศักดิ์ยังคงทุ่มเท และปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังเช่นทุกครั้งครับ
ประสบการณ์ของเราเนี่ย ยังพอจะช่วยเหลือคนอื่นได้ พัฒนาคนอื่นได้เสริมสร้างความกล้าให้เขาสร้างความเกิดมั่นใจตรงนี้ผมได้เป็นครูฝึกให้กับบริษัทรักษาความปลอดภัยคนกลุ่มหนึ่งในสังคมน่ะ ให้เขามีความรู้มีความคิด ที่ดีต่อประเทศชาติเหมือนเดิมที่เขาออกมาจากทหารผ่านศึกต่างๆเขาเคว้งคว้างมาเพื่อให้สร้างคนมีงานทำเพื่อให้สร้างคนสามัคคีกันเพื่อให้สังคมอยู่อย่างสงบนะครับ
จากวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ของทหารผ่านศึกตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันทำให้ทหารผ่านศึกหลายท่านต้องแลกกับชีวิตที่จบลงในสมรภูมิ และอีกหลายชีวิตที่ต้องกลายเป็นผู้พิการทุพพลภาพ ไม่สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติอีกครั้ง ครอบครัวต้องพบกับความยากลำบาก รัฐบาลได้ตระหนักและเห็นความสำคัญจึงได้มอบหมายให้กระทรวงกลาโหม โดยองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์ทำหน้าที่ดูแลให้การสงเคราะห์แก่ทหารผ่านศึก ครอบครัวทหารผ่านศึก และทหารนอกประจำการ ตลอดจนผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ในการป้องกันประเทศ ให้ท่านเหล่านั้นสามารถกลับมาดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีเกียรติและมีศักดิ์ศรี รวมทั้งเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับกำลังเจ้าหน้าที่ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ป้องกันประเทศ อยู่ตามแนวชายแดนไทยด้วยครับ
ก็อยากจะฝากเยาวชน รุ่นหลังๆให้เขานึกถึงว่าบรรพบุรุษของเราเนี่ยที่เขาร้องเพลงกันมาเนี่ยบรรพบุรุษจนถึงปัจจุบันเนี่ยเขาเสียสละมาเพื่อเพื่อเพื่อให้มีประเทศอยู่ประเทศเราน่ะยังไม่เคยถูก ยึดน้องๆก็ยังไม่เคยรู้ว่าอารมณ์ที่ถูกยึดเป็นไงบ้างเพราะว่าเราปกป้องเอาไว้ก่อนเราเสียสละชีวิตของเราไว้ก่อนแล้ว มันถึงไม่เข้ามาถึงน้องๆและประชาชนแนวหลัง
เนื่องในวันทหารผ่านศึก สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์ได้กำหนดจัดพิธีบำเพ็ญกุศลทางศาสนา และพิธีวางพวงมาลา เพื่อคารวะดวงวิญญาณทหารกล้า ภายใต้ชื่องาน เชิดชูเกียรติทหารกล้า สาม กุมภาพันธ์ วันทหารผ่านศึก ณ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป เพื่อเป็นการร่วมรำลึกถึงวีรกรรมความกล้าหาญและความเสียสละของเหล่าวีรบุรุษทหารผ่านศึก จึงขอเชิญชวนประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า ร่วมบริจาคเงินเพื่อสงเคราะห์ทหารผ่านศึก และครอบครัวผู้ยากไร้ ให้มีขวัญกำลังใจในการดำเนินชีวิตอย่างมีคุณภาพ โดยสามารถร่วมบริจาคได้ที่บัญชีองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก เพื่อสงเคราะห์ทหารผ่านศึกและครอบครัวผู้ยากไร้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ แปด ห้า แปด เจ็ด ต่อ สี่หนึ่งสองสามห้า และ สี่หนึ่งสองสามหก